สาวเยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่โจพารวย
จ้ะ
งวดเมื่อกี้กระลุดเนาะเนาะขอโทษ FC นะคะเด้อให้พี่โจเว้าก่อนค่ะ
เนี่ยงวดที่ผ่านมาเนาะโอ้เสียดายเนาะแอดเขียนเลขที่สาวเยอรมันถามว่า <laughs> เขียนอีหยังผิดพี่คือได้ลบอ่ะเขียนเลข6แล้วก็เขียนเลข0บัดนี้ก็เลยว่าบ่อยากเว้าหลายนะก็เป็นเลข67นะ เขียน6แล้วก็เลข0เพิ่นให้เขียนผิดเป็นเลข0 0มาเนาะอันล่ะก็เลยว่าโอ๊ย <laughs> มาฟังค่ะจะเอา60จังซี่มันก็บ่ถูกคือเก่ามันออก70
แม่น
070เนาะแม่นบ่ล่ะ แต่ว่า
แต่คันไปวิ่งก็ได้เงินว่าหกอันเลขศูนย์เนาะเพิ่นจับมือพี่เขียนหนูก็ว่าอยู่
แต่ว่าก็บ่อยากเว้าหลายเดี๋ยวมันสิเขวนะ แล้วก็ เลข
ค่ะ
เด่นเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานี่เสียดายเนาะเลข9เนาะดังๆหลายก็เลยบ่ได้ออกเลยเลข9เนาะงวดที่ผ่านมาก็เสียดายมากๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
แล้วหนูก็บอกว่าคันบ่มาเก้าก็สิมาแปดหนูก็ว่าอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
วันพระมาสิเป็นเลขบ่แปดกับเก้าหนูว่าจั่งซี้เพิ่นฟังผู้ใดเพิ่นฟังเพิ่นก็ได้ยินอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ มันสิมีแปดตัวหนึ่งนำ
บัดนี้ จ้ะเลขออกนะคะ087085 3ตัว085 2ตัวล่างคือ70นะ มาได้หยิบเอา70มาเนาะเป็นเลขเก่าเห็นไหมเพิ่นว่าอยู่ใบเก่าเนาะ เสียดาย
ค่ะแม่
บัดนี้
เสียดาย
อัน เลข85จับอีหยังจับ88 98เนาะค่ะโอ้ยเสียดายเนาะ84ก็จับหนี1แต้มอีกแม่นบ่ หนีเบิด หนีแต้มเดียวเนาะค่ะโอ้ยมื้อนี้เมื่อวานนี่บ่เบิ้ลเลขมื้อนี้เป็นตาเบิ้ลบ่มื้อนี้
แม่ มื้อนี้มันบ่เบิ้ลดอกจ้ะบ่เอาแล้วเลขเบิ้ลมันพลาดหลายงวดแล้ว
70เนาะค่ะ
มันมักเลขเบิ้ลยามใดมันบ่มาจ้ะมันบ่มา เศร้ามักแล้วเลขเบิ้ล
คันสาวเยอรมันมาบ่เบิ้ลมื้อนี้เบิ้ลคักๆ
คัน
<laughs>
บ่เบิ้ลดอก
คั
<laughs> คิดถึงน่ะหนูว่าบ่มัก
น คนบ่ซื้อเบิ้ลมันสิมาเบิ้ลนี่บัดนี้
เพิ่นมักเพิ่นบ่ค่อยปล่อยเบิ้ลติพี่ เอ้าหนูบ่เอาเบิ้ลดอกถ้ามันเบิ้ลอีหลีพี่ก็เอาเด้อ99ถ้ามันเบิ้ล
เก้า
หนูบ่
99บ่
เลขหนูบ่ได้เสี่ยง99แต่มันอยู่ในใบเก่าเด้พี่เพิ่นบ่ได้บอกหนูงวดนี้ว่าเลขอยู่ในใบเก่าเนาะ ทุกเที่ยวเขาเลขอยู่ในใบเก่าเพิ่นสิบอกหนูเด้พี่งวดนี้เพิ่นบ่บอกคำ คันเบิ้ลอีหลีสิเบิ้ล99มื้อนี้คิดว่านะหนู มักอยู่ เอาอันบ่เบิ้ลนี่ล่ะผู้ใดมักเบิ้ลก็เอาเด้อค่ะเด้อแต่หนูบ่เบิ้ลแล้วมื้อนี้
<laughs>
มันเป็นเลขที่มันเอายากขึ้นทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ มันบ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนคันว่าตัวใดมันสิเป๊ะๆ แต่มันสิได้อยู่ดอกค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นบ่ปล่อยหนูถิ่มดอกติ เดือนกุมภาปากพารวยอยู่
เพิ่นมาติ ปากพารวยนะ
จ้ะ ปากพารวย
อ่ะพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมเด้อมื้อนี้ขอให้เข้าเนาะค่ะ
พารวยเอา
ให้เข้างวดที่แรกแล้วพลาดไป งวดนี้ให้เข้าเนาะอยู่ใบเก่าอีกบ่เนาะหรือจั่งใด แต่บ่บอกนี่ล่ะมันก็เลยเป็นปัญหาเนาะ
นั่นล่ะเพิ่นบ่บอก จ้ะ
อ่ะตัวใดจ้ะ
ถ้าเลขอยู่ตกเก้าเพิ่นสิบอก
เพิ่นบ่บอกก็
เอา
ตามที่ว่านี่ล่ะได้ตัวใดมาก็เอาตัวนั้นล่ะเอามาค่ะ สามตัว
เอาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เอา147ค่ะ
147ค่ะ
159ค่ะ
159ค่ะ
768ค่ะ
768ค่ะ
สองตัวค่ะมี8หางค่ะ 4775ค่ะ
มา 47นะคะแล้วก็75เนาะ
ค่ะ71แล้วก็48ค่ะ
71และ48จ้ะ
2492ค่ะ
2492ค่ะ
9089ค่ะ
90และ89นะคะ อ่ะ
ค่ะ เน้น159ค่ะแล้วก็147ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคันวิ่งนี่ตัวใดจ้ะโดดตัวเดียวขอเนี่ยมันยัง
เช่น มื้อนี้วิ่ง หาค่ะ
เมื่อนี้วิ่งหาบ่
ค่ะ มักเลขหา
เด่นห้าอ่ะ
อยู่
เด่นห้า
มักเลขหากับสี่นี่ล่ะพี่มันบ่มาหากับมาสี่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้สองตัว
เด่น หากับสี่บ่
มันสิกอดคอกันมาค่ะมันสิกอดคอกันมาบ่ถ้าเบิ่งเด้อ4 5นี่หนูบ่ได้จับเนาะค่ะเนาะเอาวิ่ง 4กับ5เด้อค่ะเด้อ
จ้ะ เด่นบันนี้สองตัว
เน้น
สองตัวเน้นตัวไหนคะสองตัว
47ค่ะ
47นะคะ
48ค่ะ
48จ้ะ
92 90ค่ะ
92 90จ้ะ
เอาครบแล้วค่ะเห็นซ้ำนี่ค่ะ
หากับสี่นี่เน้นตัวใดเลขวิ่งอะค่ะ
4 ให้น้ำหนักไปที่อัน4ซะพี4วันนี้เอา4เด้อค่ะเด้อ หากันลองไว้ เน้น4ค่ะ
นี่จ้ะ มานี่ขอทวนตัวเลขก่อนเนาะค่ะ ตัวเลขของสาวเยอรมันเนาะค่ะมื้อนี้บ่มีเบิ้ลจักตัว มื้อ
มันสิมา4นี่ล่ะ
ถ้าเบิ่งเด้อ
47 48
มื้อนี้สิออกเบิ้ล
ผู้ใดมาขึ้นเอา55ได้ค่ะได้กับ99กันมาดีๆ
เอา
55กับ99
ขอทวน
เอาทวนค่ะ
สาวเยอรมันนะคะ4 กุมภาพันธ์ 2569 วันพุธรอบ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่ม 24 นาทีตรงเป๊ะนะคะ เลข 147 3 ตัว 159 768 เน้นที่ 147 159 นะคะ 2 ตัว 74 75 71 48 24 92 90 89 เน้นที่ 47 48 92 และ 90 นะคะ เลขเด่นวันนี้ มี 5 กับ 4 สาวเยอรมันให้น้ำหนักมาที่ 4 เนาะค่ะ มีเท่านี้จ้ะ อันนั้นคันเบิ้ลนี่ตัวไหนก่อน 99
ค่ะ
99เหรอคันเบิ้ล
คันเบิ้ลก็95ค่ะ
99กับ55
ค่ะ
อ๋อ
คันมักเอาเด้อค่ะเด้ออันมื้อนี้ ให้แค่น้ำหนัก 80% เด้อค่ะเด้อบ่ค่อยมั่นใจปานใดทุกเที่ยวเพิ่นสิให้ฝันแล้วก็บอกว่าเลขอยู่ในใบเก่าว่าที่นี่เที่ยวนี้เพิ่นบ่บอกอีหยังจักอย่างเนาะค่ะเนาะ 80% เด้อค่ะเด้อ ตัวใดบ่เน้นก็กันทุนเอาค่ะ แต่ว่ามันมักที่สุดนี่คือ159ละตอนนี้159ค่ะ ถ้าเน้นอีหลีนะเอาคู่เดียวเลย159เด้อค่ะเด้อ
ฝันเห็นว่าฝันซื้อหอมแน่ ซื้อแป้งราคาเท่านั้นเท่านี้มันออกเป็นแล้วเนาะอันนี้บ่ฝันหยังก็เลยเอาไปเบิ่งก่อนนะคะดูเพื่อความเพลิดเพลินไปก่อนก็ได้นะคะ บ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะ
เพราะว่า วันศุกร์กันบ่ได้มื้อนี้ก็วันศุกร์สิ ขอเพิ่นใหม่ มันบ่ฝันบ่อีหยังจักอย่างมันเป็นอีหยังบ่พักนี่คือเงียบๆบ่นี่เอาก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
จังใดก็เบาๆได้ก็ มันเดายากปวดเลขทุกมือมันปวดหัวนำค่ะเลขบ่เข้าหนูให้ปวดหัวค่ะเอาวันเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ให้ลงทุนนิดๆน้อยๆเอาค่ะมื้อนี้บ่ค่อยมั่นใจปานใด เอาได้เวลาแล้วเนาะพี่โจนอนบ่ฝันจักเทียนเฮ็ดจังไดเนาะ คันฝันมันจังแม่นเนาะพี่เลขฝันนี่
จ้ะ
เอาขอความมีโพธิสัตว์เมตตาเด้อค่ะเด้อวันนี้ขอให้ FC เพิ่นได้ค่าน้ำปลาค่า กับข้าว
สาธุ
ขออวยพรให้เอฟซีโชคดีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ขอให้รวยยกช่อง เฮงๆ ปังๆ กดไลค์กดแชร์ให้พี่โจพารวยหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสาวเยอรมันมากๆ นะคะ ที่ให้แนวทางมาตลอดนะคะ ก็ขอให้สาวเยอรมันสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ให้ร่ำให้รวย ไปทางใดก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ฝันแม่นๆ ให้เข้าทุกงวดทุกงวด <laughs> นะคะ สำหรับ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ ขอบคุณมากนะคะ พี่โจพารวยและเอฟซีทุกท่าน ขอให้รวยยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางเท่านั้น มื้อนี้เพิ่นให้บ่ได้เต็มร้อยเด้อค่ะ สาวเยอรมัน เพราะว่าเพิ่นบ่ฝันเนาะค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอด ขอให้ทุกท่านโชคดีข้ามโขงไปมื้อแลงแตกสามตัวสองตัว ซื้อลอตเตอรี่ไทย ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 ถึง 5 ถูกทุกๆ รางวัลที่มีเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ